มาทำมะม่วงชีสเค้กกันค่ะ ในสูตรนี้ไม่ต้องเข้าเตาอบก็จะได้มะม่วงชีสเค้กที่แสนอร่อย ได้ความสดชื่นมากๆเลย รับประทานคู่กับน้ำชาหรือกาแฟเข้ากันมากเลยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายแสนง่าย จะได้มะม่วงชีสเค้กที่มีความหวานกำลังดี ตัวชีสเค้กมีความนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ มาชมในแต่ละขั้นตอนของการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกจะทำในส่วนของฐานเค้กนำบิสกิตเนย 120 กรัม ใส่ลงไปในโถปั่น บิสักเล็กน้อยให้แยกออกจากกัน จากนั้นใช้เครื่องบดมือถือบดให้เนียนละเอียด หรือใครจะนำใส่ถุงพลาสติกแล้วบดให้ละเอียดก็ทำได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนำเนยจืดละลาย 60 กรัม เทใส่ลงไปในโถปั่น ใช้ไม้พายซิลิโคนคนสักเล็กน้อยให้เข้ากัน แล้วก็จะใช้ที่บดมือถือบดให้เนยจืดซึมเข้าไปกับบิสกิตอีกครั้ง เมื่อบดเนยจืดและบิสกิตจนเข้ากันดีแล้ว ก็จะนำมาเทใส่ในฟอร์มของเค้กที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 24 เซนติเมตร เกลี่ยในส่วนของฐานเค้กให้กระจายและเรียบแบนให้เท่ากัน จากนั้นก็จะใช้ก้นของแก้วกดลงไปให้ฐานของเค้กมีความแน่นสักเล็กน้อย นำกระดาษฟอยล์ปิดด้านบนแล้วแช่แข็งเป็นเวลา 30 นาทีขึ้นไป จากนั้นมาทำในส่วนของซอสมะม่วงกันต่อค่ะ นำมะม่วง 500 กรัมใส่ลงไปในกระทะ น้ำตาลทราย 120 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา วานิลา 1 ช้อนชา แป้งข้าวโพด 15 กรัม และน้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร ค่อยๆ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นจะนำไปตั้งบนเตาไฟ แล้วเปิดไฟกลางในการกวนซอสมะม่วง มะม่วงที่ Suppanuch ใช้เป็นมะม่วงแช่แข็ง หรือใครหามะม่วงสุกแบบสดได้ก็สามารถนำมาทำได้เช่นกันค่ะ ถ้าได้มะม่วงที่ไม่ผ่านการแช่แข็ง จะทำให้ได้กลิ่นมะม่วงที่หอมยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ในการกวนก็จะใช้ไม้พายบี้มะม่วงให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นจะใส่น้ำมะนาวลงไป 1 ช้อนชา แล้วก็กวนต่อไปอีกสักครู่ ใช้เวลากวนประมาณ 10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นำเทใส่ชามผสม พักไว้ให้เย็นสนิท สามารถเก็บซอสมะม่วงนี้ไว้ในตู้เย็นได้นานประมาณ 2 สัปดาห์ เมื่อซอสมะม่วงเย็นสนิทดีแล้วจะเพิ่มความข้นที่มากยิ่งขึ้น สามารถนำซอสมะม่วงไปต่อยอดทำเมนูอื่นๆได้อีกมากมาย มาทำในส่วนของครีมชีสกันต่อ ก่อนอื่นจะต้องละลายผงเจลาติน 9 กรัม กับน้ำเปล่า 6 ช้อนโต๊ะ เมื่อใส่น้ำเปล่าลงไปแล้ว คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย พักไว้ 10 นาที จากนั้นมาทำในส่วนของครีมชีสกันต่อ ใส่ครีมชีสลงไปในชามผสม 350 กรัม ตามมาด้วยกรีกโยเกิร์ต หรือจะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ได้ 150 กรัม นมข้นหวาน 185 กรัม แล้วก็ตามมาด้วยน้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็จะใช้ตะกร้อมือ ค่อยๆ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆแบบนี้ เมื่อส่วนผสมของครีมชีสเริ่มเข้ากันดีแล้ว ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นใส่ชามสแตนเลสลงไป แล้วก็ใส่เจลาตินที่แช่น้ำจนอิ่มน้ำแล้ว เมื่อใส่ลงไปก็คนไปเรื่อยๆ จะใช้เวลาไม่นาน ถ้าไม้พายที่คนไปไม่มีคล้ายเม็ดทรายออกมา ก็แสดงว่าเจลาตินละลายดีแล้ว เทใส่ลงไปในครีมชีส แล้วก็คนให้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกันได้เลย เมื่อคนจนเนียนเข้ากันดีแล้ว ให้นำฐานเค้กที่แช่ในช่องแช่แข็งไว้ออกมา แล้วก็เทครีมชีสลงไป ขั้นตอนนี้จะต้องทำด้วยความรวดเร็ว เพราะเจลาตินจะเซ็ตตัวเร็วมาก จากนั้นก็จะกระแทกก้นพิมพ์ของเค้กสักเล็กน้อย เพื่อให้ครีมชีสมีหน้าที่เนียนเรียบ ถ้ายังมีฟองอากาศอยู่ให้ใช้ไม้ปลายแหลม เกลี่ยฟองอากาศออกให้หมด จากนั้นปิดกระดาษฟอยล์อีกครั้งที่ด้านบน แล้วนำไปแช่ในช่องแช่แข็งเป็นเวลา 2 ชั่วโมง หรือจะมากกว่า 2 ชั่วโมงก็ได้ แต่ไม่ควรเกิน 3 ชั่วโมง หลังจาก 2 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ชีสเค้กก็จะเริ่มเซ็ตตัว จากนั้นก็จะมาตกแต่งหน้าชีสเค้กด้วยการนำซอสมะม่วงที่เย็นสนิทแล้วราดใส่ลงไป นำในส่วนของชีสเค้กออกจากแม่พิมพ์ และก็วางลงบนจาน จากนั้นตกแต่งด้วยซอสมะม่วงด้านบนเลยค่ะ Suppanuch จะตักราดให้เป็นวงกลมแบบนี้ หรือใครจะสะดวกตกแต่งแบบอื่นก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วนำมะม่วงสุกที่สไลด์เป็นแผ่นบางๆ จัดเรียงให้เป็นรูปดอกกุหลาบ วางลงไปตรงกลางของช่องว่างที่เว้นไว้ จากนั้นก็จะเกลี่ยด้านขอบสักเล็กน้อย แล้วตกแต่งด้วยใบมิ้นท์กับดอกไม้กินได้ ในคลิปนี้จะใช้ดอกแพนซี่หรือดอกหน้าแมว ซึ่งเป็นกลีบดอกสีม่วงเข้มนำมาตกแต่ง แค่นี้มะม่วงชีสเค้กก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟแล้วค่ะ วิธีการตกแต่งให้สวยงามก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะดึงดูดสายตาสำหรับผู้ที่ต้องการจะรับประทาน ให้มีความอยากลองอยากชิม ใครที่ยังไม่เคยทำตามในสูตรนี้ ลองนำไปทำตามได้นะคะ ในส่วนของตัวชีสเค้กใครที่ไม่ต้องการนำเข้าช่องแช่แข็ง หรือมีเวลาพอก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็นข้ามคืนได้ เพื่อให้ชีสเค้กได้เซตตัวสำหรับ Suppanuch วิธีการแช่แข็งเป็นเวลา 2 ชั่วโมง เพื่อให้ชีสเค้กเซตตัวจะใช้เวลารวดเร็วมาก เมื่อเวลารับประทานแล้วก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ จะได้ความเย็นที่ตัวชีสเค้กพร้อมด้วยน้ำซอสมะม่วงที่เปรี้ยวนิดหน่อย หวานกำลังดี อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกการรับชมและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ